ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีน้องๆ FC หลายๆ คนถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์นะครับด้วยแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งในหลักๆปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้กันอยู่นะครับก็จะมี Shopee กับ ลาซาด้านะครับซึ่งหลายๆ คนถามมาว่า สั่งซื้อแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันเสี่ยงไหมมันต่างจากการสั่งซื้อทางเฟซทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยยังไงนะครับก็คือเจ้า ลาซาด้าเนี่ยนะมันเป็นแอปเขาเรียกว่าคนกลางนะครับก็คือผู้ค้าเนี่ยสามารถเอาสินค้ามาลงขายกับ ลาซาด้าแล้วก็คนซื้อเนี่ยสามารถเข้าไปดูในแอปนะครับแล้วก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วก็ สามารถสั่งของแบบเก็บเงินปลายทางได้จ่ายบัตรเครดิตได้จ่ายผ่านแอปต่างๆได้นะครับก็มันมีวิธีจ่ายเงินแบบหลากหลายมากนะครับซึ่งหลายๆคนถ้ากลัวการโกงหรือว่าการแบบได้ของมาแล้วไม่ดีอะไรเงี้ย ทาง ลาซาด้าเนี่ยเขาก็สามารถจะให้เราเอาของคืนได้ในกรณีที่ของมันเสียหรือของไม่ตรงปกอะไรแบบนี้เราก็สามารถเลือกแบบเก็บเงินปลายทางนะครับคือรับของมาแล้วนะครับเปิดของดู นะเอ้ยมันไม่ใช่ไม่ตรงอย่างที่เราต้องการสั่งไปเนี่ยเราก็สามารถคืนของได้นะครับก็เลยวันนี้จะทำคลิปแนะนำวิธีการสั่งซื้อของ ลาซาด้ากันนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเลือก มาสักอย่างนึงแล้วกันนะครับแอป ลาซาด้าตัวนี้นะครับนี่นะ นะครับเดี๋ยวลองมาสั่งซื้อตอนนี้ผมไปถอยรถมาใหม่คันนึงนะครับเป็น Suzuki Celerio นะครับเป็นรุ่น GA ตัวแมนนวลธรรมดาเลยแล้วทีนี้ ตัวเจ้าตัว Suzuki Celerio ตัวเนี้ย มันมีวัดรอบเขาเรียกว่า วัดความเร็วเครื่องนะครับมันมีแค่เกขีดอันเดียวอะนะตามรูปเนี่ยเห็นไหมนะครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วทีนี้เรา ขับรถยนต์ในปกติเนี่ยเราอาจจะต้องดูพวกความร้อนหม้อน้ำหรือว่าดูวัดรอบอาจจะดูแบตเตอรี่อะไรต่างๆพวกนี้ ผมก็เลยคิดว่าผมจะหาซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้วัดค่าต่างๆเนี่ยเวลาเราขับรถไปเราจะได้พวกดูวิเคราะห์อาการเสียได้อย่างทันท่วงทีนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นใหม่ๆแล้วไม่มีวัดรอบเครื่องหรือว่าวัดค่าอะไรต่างๆของเครื่องยนต์บางรุ่นอาจจะมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าติดเพิ่มไปเนี่ยก็ทำให้เราดูแบบง่ายสะดวกขึ้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งราคามันก็ไม่แพงเลยสมัยนี้นะครับ ตัวนี้มันเรียกว่า OBD2 นะครับติดตั้งง่ายติดตั้งเองได้เลยคือไม่ต้องใช้ช่างอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับแค่เสียบปลั๊กอ่ะถ้าเสียบปลั๊กไฟที่บ้านได้ก็คือใช้งาน OBD2 นี้ได้แล้วง่ายมากนะครับคือแต่เราก็ต้องมีแบบฝีมือในการเก็บสายอะไรให้มันเรียบร้อยสักนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองสั่งนะครับ ก็เปิดแอป ลาซาด้าขึ้นมา ใครที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน ลาซาด้า แล้วนะครับ ก็ให้ไปคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายคลิปนะฮะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ ผมซื้อมาจากร้านนี้นะครับนะฮะเราสามารถกดซื้อเลยหรือเพิ่มไปที่รถเข็นก็ได้ทั้ง2อย่างนะครับ ถ้าเรากดซื้อเลยก็คือกดเข้าไปที่การชำระเงินเลย เพิ่มไปที่รถเข็นก็คือเหมือนคล้ายๆจองไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ กดเพิ่มลงรถเข็นไว้แล้วเราค่อยชำระเงินนะครับ ผมกดเพิ่มไปที่รถเข็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดที่รูปรถเข็นตรงนี้เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ สิ่งของที่เราถูกใจนะครับ เราก็เพิ่มใส่รถเข็นไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาชำระเงินกันนะครับ จากร้านนี้นะครับในราคา 1,299 บาทนะครับ เห็นไหม เราก็กดเข้าไปดู นะครับ เราได้ส่วนลดด้วยนะครับ 99 นะครับ ก็เหลืออยู่ที่ 1,199 บาทนะครับ ส่วนลดไป 100 บาทเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถเก็บพวกโบนัสอะไร ถ้าเรา มีพวกโบนัสอะไรเงี้ยเราก็เก็บไปนะครับ มันก็จะมีพวกส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็กดชำระเงินตรงนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกที่อยู่ในการจัดส่งอะไรของเราตามปกตินะครับ ก็คือที่อยู่ในการส่งของนะครับ ก็คือ พนักงานเคอรี่เนี่ย เวลาก่อนเขาจะมาส่งเนี่ย เขาก็จะมาตาม ที่อยู่ของเรานะครับ พอมาใกล้บ้านเราแล้วนี้เขาก็จะโทรมาตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้นั่นเองนะครับ นะใครยังไม่มีเราก็สามารถพิมพ์บันทึกลงไปใหม่ได้ แต่สำหรับผมมีแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ เป็นที่อยู่อันเดิมที่อยู่และเบอร์โทรอันเดิมตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ เรามาเลือกวิธีการชำระเงินกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะฮะมันจะมีวิธีการชำระเงินให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราต้องการจะ เก็บเงินนะครับ จ่ายผ่านบัตร True Money Wallet บัตรเครดิตนะครับ หรือว่าพวก Mobile Banking นะครับ แล้วก็โอนเงินผ่านธนาคารไปที่ธนาคารไปโอนเงินอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าพวก Line Rabbit หรือว่าชำระเงินปลายทางตรงนี้นะครับ ก็คือสินค้ามาส่งเราก็เตรียมเงินสดให้พอดี หรือว่าเราจะโอนให้กับ ทางพนักงานเคอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลือกชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทางไปนะครับ แล้วทางพนักงานเคอรี่เขาก็จะเอาไปให้เจ้าของร้านเขาเองนะครับ ทาง ลาซาด้า เอง เราก็ตรวจสอบชื่อที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยเบอร์โทรให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาโทรมาไม่ติดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับของได้ของก็จะตีคืนนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อไป นะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็รอรับของได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสั่งไปในคืนวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ากี่วันของจะได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ สินค้าก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือรวมๆก็คือใช้เวลา 2 วันในการส่งสินค้านั่นเองนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนขายเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร เราอยู่จังหวัดอะไร ถ้ามันใกล้กันคือเขาส่งปุ๊บเราก็ได้ของเลยมันก็ไวนะครับ ถ้าเป็นยิ่งจังหวัดเดียวกันเนี่ยมันจะไวมากนะครับ ในกรุงเทพเหมือนกันอะไรแบบนี้นะ วันเดียวก็ถึงแล้วนะครับ หลังจากที่ได้รับของหรือว่าสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำทุกคนเลยนะครับว่าให้เราทำการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ตอนที่เปิดกล่องนะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถเอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปยืนยันกับทางร้านได้ว่าเนี่ยผมเพิ่งแกะกล่องนะครับ แบบนี้แกะออกมาแล้วมันสินค้ามันมีปัญหาสินค้าไม่ครบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ ไปเคลมกับทางร้านได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมลองอัดวิดีโอแล้วก็ลองเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ทางร้านก็ทำการห่อมาดีนะครับ มีบับเบิ้ลชีทห่อมากันกระแทกมานะครับ ก็เป็นสภาพกล่องก็ไม่มีการบุบนะครับอะไรนะครับ ก็จะบอกเบอร์ไลน์อะไรต่างๆ ช่องทางในการติดต่อทางร้านไว้นะครับ เราก็มาตรวจสภาพสินค้าก่อนนะครับ ว่าข้างในเนี่ยอุปกรณ์มันครบไหมอะไรไหมยังไงนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นพวกสายนะครับ สายเชื่อมต่อต่างๆนะฮะเป็นสายที่ต่อกับ OBD นะครับ ช่องต่อ OBD นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เราคือเอาไปเสียบนะครับ มันไม่มีทางกลับด้านได้ เพราะมันจะล็อกแบบสี่เหลี่ยมคางหมูไว้นะครับ ก็เป็นพวกสายเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นตัวดูดกับกระจกนะครับ ซึ่งมันสามารถติดตั้งได้ 2 แบบก็คือวางบนเขาเรียกว่าวางบนเคาน์เตอร์นะครับ ก็คือวางบนหน้าปัดของจอนะบน ของรถนั่นแหละครับคือหน้าปัดรถกับติดที่กระจกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ สายที่ให้มาเนี่ยมีสวิตช์ให้ด้วยนะครับ คือเอาไว้สามารถเปิดปิดนะครับ กรณีที่เป็นรถรุ่นเก่าที่ระบบไฟไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว OBD2 นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ใหญ่มากไหม ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณเท่าฝ่ามือนะฮะลองเทียบกับฝ่ามือผมนะครับ แต่ว่าลองมาดูตัวเลขพวกหน้าจออะไรอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ ลองแกะดูนะครับ ทดสอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้ง ผมจะแนะนำว่าเราจะต้องเทสให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ครบไหมอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ว่าเอาไว้สำหรับเกาะนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีซีลเขาเรียกว่าซีลของใหม่ ซีลกระจกกันไว้นะครับนี่ไว้สำหรับแปะตั้งที่คอนโซลแบบนี้นะครับ หรือใครอยากจะติดกระจกนะครับ ก็สามารถเอาขาตั้งเนี่ยมาเกี่ยวเข้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถยึดติดที่กระจกหน้ารถได้นะครับ แบบนี้เลยเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวก แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือตัวนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ผมเห็นบางรุ่นเนี่ยจะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษมาทีนี้เราอ่านไม่ออกบางทีการตั้งค่าอะไรเนี่ยมันก็จะยากนะครับ อันนี้ผม ดีเลยผมว่ามันเป็นคู่มือภาษาไทย แล้วก็เมนูภาษาไทยนะครับ เป็นอันนึงที่ผมตัดสินใจเลือกอันนี้นะ เพราะว่าเป็นภาษาไทยดูง่ายนะครับ ตั้งค่าง่ายอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตั้งนะครับกับเจ้า Suzuki Celerio นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น GA นะฮะ ไม่มี วัดอะไรทางนั้นนะครับ มีแค่วัดความเร็วอย่างเดียวนะครับ ผมให้ดูภายในก่อน นะฮะ ธรรมดามากนะครับ ธรรมดายันกระจกมือหมุนนะ <laughs> ครับหน้าจอจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้คือดูความเร็วได้อย่างเดียวนะครับ วัดรอบอะไรไม่มีเลยนะฮะ ก่อนทำการติดตั้งนะครับ ก็ลองวางดูนะครับ ว่าเราต้องการจะเอาจุดไหนที่เรา เหมาะนะที่มันเหมาะกับสายตาเรานะครับ ไม่บังนะครับ ไม่บังกระจกจนเกินไปหรือว่านะฮะ เนี่ยแล้วแต่เราสะดวกจะมาติดในนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เราจะติดเลยตรงนี้นะครับ คือมันอิสระนะฮะมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ตลอดนะครับ จุดต่อ OBD2 ของ Suzuki Celerio รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ด้านล่างพวงมาลัยนะครับ รถทั่วๆไปก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ทำการเสียบนะฮะแล้วก็ลอง test ดูก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ต้องซ่อนสายก็ได้นะครับ ลอง test ดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับก่อนนะครับ ก็เสียบให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดูว่า ไฟมันติดไหมมันใช้งานได้ไหมจอมันขึ้นครบไหมอะไรงี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการเดินสายทีเดียวนะครับ ระหว่างติดตั้งนะครับ ก็ทำการอ่านคู่มือไปด้วยนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ จะบอกวิธีการติดตั้งการใช้งานครั้งแรกเนี่ยต้องทำอะไรบ้างยังไงนะครับ สตาร์ทเครื่อง รอ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อให้ มันอัปเดตนะครับ คือมันเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ ก็ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวให้ดูหน้าปัดนิดนึง เราก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบของการดูตัวเลขนะครับ ได้หลายแบบนะครับ ก็ลองกดไปดูนะครับ มันก็สามารถดูค่าได้เหมือนกัน เพียงแค่รูปแบบการดูเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับ กดไปด้านบนเนี่ยนะฮะ พอเราเลือกรูปแบบที่เราต้องการได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการติดตั้งกันนะครับ ส่วนการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกคลิปนึงไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่า เราต้องการตั้งค่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอศึกษาคู่มือนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดมันเยอะนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลย เราก็สามารถเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ถ้าซื้อมาแล้วนะ แต่ถ้าไม่ตั้งค่าอะไรเลยเนี่ยมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้ก็คือติดตั้งวางไว้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สามารถดูวัดรอบ สามารถดูอุณหภูมิหม้อน้ำสามารถดูความเร็วอะไรต่างๆ ได้ดูแบตเตอรี่อะไรได้เลยนะครับ ผมเอาประมาณตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับมันคือไม่สะท้อนสายตานะครับ มากเกินไปไม่สะท้อนแดดเข้าสายตาอะไรแบบนี้ นะครับ แล้วก็ติดตั้งเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ รอบเครื่องก็จะอยู่ที่ 800 รอบเลยนะครับ ตอนนี้ผมลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ตอนอันนี้มันอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดฟิล์มทึบแล้วก็ ผมถ่ายตอนมันเริ่มมืดแล้วละนะครับ ก็อยากให้ดูนะครับ ถึงมืดนะครับ แต่หน้าจอก็ยังชัดเจนนะครับ เพราะมันเป็น เราสามารถปรับแสงสว่างได้ด้วยแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับนะครับ สามารถกดเลือกเปลี่ยนรูปแบบของการวัดต่างๆ เป็นตัวเลขต่างๆได้นะครับ เมนูเป็นภาษาไทยเห็นไหมฮะ สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ
เห็นด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับวิธีการสั่งซื้อนะครับเจ้า OBD2 นะครับจาก ลาซาด้า นะครับผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปได้นะครับ กดเข้าไปในลิงก์นั้นเลยนะครับ แล้วก็จะไปสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปแนะนำอุปกรณ์หรือว่าแอปพลิเคชันไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ